นางเอกตัวท็อป สุดแฮปปี้งานเริดรักดี ลั่นอีก หก ปีถ้าไม่แต่งก็ไปบวช นางเอกคนดัง ขวัญ อุษามณี เผยแฮปปี้ทั้งเรื่องงาน ความรัก ไหนเรื่องธุรกิจก็ผุดขึ้นมาอีกนับไม่ถ้วน และจับธุรกิจไหนก็ปัง ล่าสุดเจ้าตัวอัปเดตเรื่องราวหัวใจว่าเหนื่อยมาก แต่ดีใจที่ได้ทำด้วยตัวเอง เรื่องเปิดร้านทำเล็บ คนท้องทำเล็บได้ ผู้ชายก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นสปาตนเองเลือกที่สิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งธุรกิจตนเองลงทุนทำคนเดียว ที่หันมาทำธุรกิจเพราะอยากมีอิสระในการทำงาน อยากช่วยเหลือคน อยากเปิดบริษัททำความสะอาดคน ก็มาใช้บริการเยอะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาใช้บริการ ส่วนเรื่องการลงทุนคือความเสี่ยงตนเองมองว่าเป็นทุกที่ เวลาธุรกิจเจอปัญหาก็ตั้งรับว่าจะทำอย่างไร แก้ไขยังไง มองเรื่องบริหารคนยากที่สุด ทุกสิ่งอย่างค่อยเป็นค่อยไป ยืนยันว่าตนยังรับงานรีวิวอยู่ แม้จะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองก็ยังรับถามว่าตั้งเป้าว่าเท่าไหร่ ไม่ได้ตั้งเป้าเลย ขอแค่พนักงานเก่ง มีวินัย เรื่องเม็ดเงินเดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง เรื่องความรักหลุดปากพูด แฟนมีแล้ว หัวใจสีชมพู สบายดี ช่วงนี้ทำงาน ห้า วัน มู สอง วัน ในส่วนของมูก็ขอให้ความรักมั่นคง ไหว้พระขอให้แข็งแรง คนรอบกายดี ยังเป็นคนเดิมที่คอยให้คำปรึกษา บอกอีก ห้าหก ปี ถ้าไม่แต่งก็ไปบวชแล้ว ตอนนี้มีความสุข เราไม่กดดันเขาเพราะเราเป็นผู้หญิง ยิ้มแฮปปี้เรื่องงานและความรักมาก